เวิร์กช็อปสร้างเงาสะท้อนกระจก ในขั้นตอนแรกก็ให้คุณเปิดรูปที่ต้องการขึ้นมา ในที่นี้รูปภาพของเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าหากเราปิดรูปตาที่หน้า Layer Background ภาพที่เรานำมาก็จะมีบริเวณรอบๆตัวแบบเป็น Transparent เพราะฉะนั้นรูปใดที่คุณจะนำมาทำก็จะต้องทำให้รอบๆวัตถุเป็น Transparent ซะก่อนค่ะ และภาพนั้นก็จะต้องแยกเป็นอีกหนึ่ง layer ด้วย จากนั้นก็ให้คุณทำการ Copy Layer ที่เป็นวัตถุนี้ โดยการคลิกและลากไปทับกับปุ่ม Create a New Layer ต่อไปก็ให้เลือกคำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Flip Vertical ค่ะ และให้คลิกเลือกเครื่องมือ Move Tool แล้วคลิกเลื่อนรูปภาพมาวางให้เป็นเหมือนเงาสะท้อนลงด้านล่าง จากนั้นก็ให้คลิกลาก Layer 1 Copy มาไว้ล่าง Layer 1 ค่ะ ต่อไปให้ไปที่คำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Perspective เลือกปรับให้รูปขยายทางด้านล่างมากกว่าด้านบน จากนั้นก็ไปที่คำสั่ง Edit อีกครั้ง เลือก Transform และเลือก Scale ค่ะ เพื่อบีบให้รูปมีความสูงน้อยลง ภาพจะได้ดูสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้คลิกที่ปุ่ม Add Layer Mask บน Palette Layer และให้คลิกเลือกเครื่องมือ Gradient Tool จากนั้นก็ให้กดตัว D บนคีย์บอร์ดเพื่อ Reset สี Foreground และ Background ค่ะ แล้วให้คลิกลาก Gradient เพื่อสร้าง Layer Mask ขั้นตอนต่อไปก็ให้คลิกที่ Layer Thumbnail ของ Layer 1 Copy และคลิกเลือกคำสั่ง Filter เลือก Distort และเลือก Ocean Ripple ค่ะ กำหนดค่า Ripple Size ให้เป็น 4 และ Ripple Magnitude ให้เป็น 4 เช่นกัน คลิกโอเคค่ะ ต่อไปก็ให้คลิกเลือกคำสั่ง Filter อีกครั้ง เลือก Distort และเลือก Ripple กำหนดค่า Amount ให้เป็น 235% ค่ะ คลิกโอเค จากนั้นเราก็อาจจะสร้างภาพเหมือนเป็นกระจกบางๆ มากั้นภาพทั้งสองไว้ โดยการสร้าง layer ใหม่ค่ะ เพื่อเอาไว้กั้นระหว่าง layer ที่เป็นเงาและ layer ที่เป็นภาพจริง จากนั้นก็ให้คลิกเลือกเครื่องมือ Polygonal Lasso จริงๆ แล้วคุณอาจจะเลือกเครื่องมือสร้าง selection ตัวใดก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เราจะเลือกเครื่องมือ Polygonal Lasso แล้วให้สร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ให้ครอบคลุมภาพทั้งหมดค่ะ สร้างให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเป็นกระจกเงากั้นภาพไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เลือกสี 20% Gray จาก Palette Swatch แล้วกดปุ่ม Alternate และ Backspace พร้อมกันเพื่อเติมสีให้กับ Selection ที่เราได้สร้างไว้ค่ะ จากนั้นก็ให้ไปที่คำสั่ง Edit เลือก Stroke เขียนเส้นสีดำขนาด 1 พิกเซลให้เป็นขอบค่ะ ขั้นตอนต่อไป ให้กด Ctrl D เพื่อยกเลิก Selection จากนั้นก็ให้ไปกำหนดค่า Opacity ของ layer ที่เป็นกระจก ให้เป็น 20% ค่ะ layer นี้ก็จะได้เหมือนเป็นกระจกที่เป็นเงากั้นไว้บางๆนะคะ เพียงเท่านี้ ภาพที่เราสร้างใหม่ก็จะเป็นเหมือนมีเงาสะท้อนในกระจกค่ะ